จากกรณีเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ เกิดเหตุสะเทือนใจเกิดขึ้นนะคะ ที่บริเวณห้วยตามาเรีย อำเภอกันทรรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อทหารไทยประจำกองทัพภาคที่สอง เหยียบทุ่นระเบิดระหว่างปฏิบัติภารกิจชายแดน จนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ต้องตัดขาค่ะ กลายเป็นผู้สูญเสียขารายที่เจ็ด จากเหตุระเบิดในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาและล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ ก็เกิดเหตุปะทะกันในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ตรงข้ามกับบ้านเปรยจันทร์ฝั่งกัมพูชา ล่าสุดฝ่ายปกครอง ผู้ใหญ่บ้านในหลายหมู่บ้าน อาทิเช่นบ้านหนองจาน บ้านผือ บ้านโนนหมักมุ่น แล้วก็บ้านหนองหญ้าแก้ว ก็ได้ประกาศให้ชาวบ้านเตรียมตัวเข้าหลุมหลบภัยในช่วงค่ำที่ผ่านมา โดยที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดการปะทะผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศให้เตรียมความพร้อมอพยพค่ะ จนถึงช่วง ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วนะคะ ผู้ใหญ่บ้านก็ออกเสียงตามสายอีกครั้งค่ะ ประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วแล้วก็บ้านหนองจานให้อพยพเข้าสู่หลุมหลบภัยโดยด่วนนะคะ ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ขณะนี้ตึงเครียดสุดๆค่ะ รวมไปถึงชายแดนฝั่งอีสานใต้นะคะ ตึงเครียดไปด้วยเพราะว่ารายงานความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชานั้นมีทั้งการเสริมกำลังพลแล้วก็การเคลื่อนอาวุธหนักกลับเข้าชายแดนค่ะ ซึ่งทางด้านของเพจ Army Military Force นะคะ เขาก็โพสต์คลิประบุว่า สิบสอง พฤศจิกายน เมื่อ สี่โมงเย็นที่ผ่านมา ชาวเน็ตกัมพูชาลงคลิปโดยระบุว่ากองกำลังเคลื่อนย้ายรถถังไปแนวหน้าอีกครั้ง นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานด้วยค่ะว่าทหารเขมรโพสต์คลิปพร้อมระบุว่าวันนี้รวมกำลังพลในวัดตาเมืองเซนเจย จังหวัดอุดรมีชัย พวกเราพร้อมรับคำสั่งรบ นอกจากนี้เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทหารเขมรโพสต์คลิปค่ะอ้างว่ากำลังเคลื่อนย้ายกำลังพลและรถยิงจรวด BM21 ไปยังพื้นที่แนวหน้า พร้อมระบุข้อความว่าไทยบุกกัมพูชาแล้ว ซึ่งในโซเชียลของกัมพูชาเองค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มเผยให้เห็นคลิปของทหารนะคะที่ออกมาร่ำลาครอบครัวกันค่ะเนื่องจากว่าเขาจะต้องไปรับใช้ชาตินะคะประจำอยู่ที่แนวหน้าโดยระบุสั้นๆในโซเชียลนะคะแค่เพียงคำว่าไปตามคำสั่งเบื้องบนนะคะตรงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องสะเทือนใจของครอบครัวของเหล่าทหารละค่ะเนื่องจากว่าเมื่อการปะทะกันรอบที่แล้วเนี่ยฝั่งของครอบครัวนะคะของเหล่าทหารเนี่ยก็น่าจะได้ทราบกันนะคะว่ามีการสูญเสียกันเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งก็ปะทะกันไปตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแม้ว่าในช่วงแรกๆกัมพูชานั้นจะไม่ได้เคยบอกจำนวนทหารที่เสียชีวิตเลยก็ตามค่ะจนกระทั่งคุณวาสนานานุ่วมนะคะผู้สื่อข่าวสายทหารเนี่ยเขาออกมาอ้างอิงถึงแหล่งข่าวระดับสูงของกัมพูชาค่ะ เพิ่งจะออกมายืนยันว่ามีทหารที่สูญเสียจากการปะทะเมื่อรอบแรกนะคะถึง หกพัน นายเลยทีเดียวซึ่งการปะทะกันรอบใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็มีคนคาดการณ์เอาไว้ค่ะว่ารอบนี้น่าจะจัดหนักกว่าเดิมเพื่อเคลียร์ปัญหาทุกอย่างให้จบอย่างเด็ดขาดสักทีซึ่งจากบทเรียนการปะทะกันรอบแรกที่ผ่านมานะคะเห็นแล้วก็เลยไม่น่าแปลกใจละค่ะว่าครั้งนี้ทหารแนวหน้ากัมพูชาเนี่ยคงจะขวัญเสียกันไม่น้อยเลยทีเดียว